ตอนนี้ตลาดหุ้นจีนมันถูกมากและอยากเข้ามาเนี่ย
อืม
คุณเอมคิดว่าเขาควรจะเริ่มต้นยังไง
คำแนะนำของเอ็มอันแรกก็คือว่าต้องกลับไปสำรวจพอร์ตแล้วสวมหมวกเป็น global perspective เอ็มคิดว่าถ้าดูจาก valuation ก็ถือว่า ทยอยสะสมได้แต่มันไม่ขึ้นเร็วเราอาจจะวิเคราะห์ผิดนะคะเราอาจจะมองเนี่ยภาพอเมริกาสดใสภาพจีนไม่ดีแต่เราก็ต้องมีโอกาสที่จะผิดเพราะฉะนั้นต้องมีการป้องกันความเสี่ยงและต้องมีการทำ hedging
คุณเอมก็พูดถึงหุ้นอินเดีย
ค่ะ
หลายครั้งนะฮะแล้วก็พูดกันว่าเออตอนนั้นมันไม่แพงเลยเป็น valuation ที่ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วคนที่ฟังเราวันนั้นนะหลายคนซื้อไปไม่ต่ำกว่า สามสี่ คนนะซื้อไปเยอะทุกวันนี้กำไรอื้อซ่าเลย
ค่ะ นักลงทุนต่างชาติเนี่ยที่ผ่านมาเป็นต่างชาติที่ซื้อเยอะนะคะคนญี่ปุ่นยังไม่ค่อยบายนะต่างชาติเนี่ยเขาก็มองว่าโอ้ถ้าตลาดหลักทรัพย์มีการปฏิรูปอย่างนี้บริษัทญี่ปุ่นก็น่าจะมีโอกาสทำกำไรได้สูงขึ้น อาร์ โอ อี สูงขึ้นราคาหุ้นก็ต้องแพงขึ้น
ครับ
valuation ที่นักลงทุนให้ก็ต้องสูงขึ้นอันนี้คือ story ของตลาดหุ้นญี่ปุ่น
อืม
ทีนี้มันจะเป็นไปได้ขนาดนั้นหรือเปล่า
พูดในฐานะนักลงทุนรายย่อยเนี่ยนะครับเราเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมองได้ว่าเราเป็น วี ไอ หรือลงทุนเน้นพื้นฐานเนี่ยหรือว่าลงทุนแนวไหนก็ตามเนี่ย
อืม
เราอาจจะดูตัวหุ้นเป็นหลักนะครับแต่สมัยนี้เนี่ยโอ้มันมีเรื่องของ
ค่ะ
geopolitics มันมีเรื่องของสงครามรัสเซียรบยูเครนนะฮะจีนจะไปยึดไต้หวัน
อืม
เราก็คงต้องมองภาพใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดคนที่จะลงทุนในหุ้นจีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ลงทุนอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีคนจำนวนมากที่เริ่มรู้สึกเริ่มเชื่อเหมือนที่คุณเอมพูด เริ่มเชื่อเหมือนที่พี่มี่ที่วาพูดว่าตอนนี้ตลาดหุ้นจีนมันถูกมากและอยากเข้ามาเนี่ย
อืม
คุณเอมคิดว่าเขาควรจะเริ่มต้นยังไงนะฮะถ้าเขาเป็นคนไทยคุณเอมอยู่ในสายกองทุนมาเนี่ยอาจจะบอกว่า
อืม
ควรซื้อกองทุนหรือเปล่านะฮะหรือว่าเลือกหุ้นเป็นรายตัวในสถานการณ์นี้ควรทำยังไงฮะ
อืม ค่ะ คุณอาร์ตรู้ไหมเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้คุณอาร์ตพูดถึงการทำงานของเอ็มใช่ไหมคะตั้งแต่เอ็มเริ่มทำงานมาในสายกองทุนเนี่ยมากกว่าห้าปีเนี่ยเอ็มพยายามให้นักลงทุนไทยอะค่ะ จินตนาการว่าตัวเองอะไปนั่งอยู่ที่นิวยอร์กคือเราเป็น
อืม
global citizen เราไม่ใช่คนไทยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพอเราไม่ใช่คนไทยอะเราจะไม่
ครับ อืม
bias
อืม
เราจะไม่คิดว่าเรารู้จักจีนดีพอเพราะฉะนั้นฉันควรที่จะลงทุนในจีนเยอะหน่อย
อืม
ฉันไม่ค่อยรู้จักอินเดียเลยนะฉันจะไม่ลงทุนในอินเดียอะไรเงี้ยเราต้องสวมหมวกเป็น global perspective อะแล้วเราคิดว่าเราเป็นผู้จัดการกองทุนหรือว่านักลงทุนที่แบบนั่งอยู่ที่อเมริกาแล้วแบบมองมาว่าเราควรที่จะ allocate เงินไปที่ประเทศไหนใช่ป่ะคะทีนี้พอเป็นจีนเนี่ยเอ็มเข้าใจว่าพอคนไทยเนี่ยมีความใกล้ชิดกับจีนเชื้อชาติหน้าตาเราก็แบบจีนแท้มาเลยนะคะมันก็เลยทำให้เรามีความแบบเหมือนคล้ายๆว่าวัฒนธรรมใกล้กันเราก็อยากที่จะลงทุนในประเทศที่เราเข้าใจ เนี่ยเอ็มว่าสิ่งเนี้ยก็เป็นหนึ่งใน bias ที่เอ็มเจอ ก็เลยทำให้นักลงทุนไทยเนี่ยจริงๆมีสัดส่วนของหุ้นจีนในพอร์ตค่อนข้างเยอะเกินไปค่ะคำแนะนำของเอ็มอันแรกก็คือว่าต้องกลับไปสำรวจพอร์ต แล้วสวมหมวกเป็น global perspective มองทั้งโลก แล้วดูว่าพิจารณาจริงว่าเรามีจีนเยอะเกินไปเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของคนที่มีจีนเยอะเกินไป กับกลยุทธ์ของคนที่ไม่เคยมีจีนเลยจะต่างกันใช่ไหมคะ
อืม
คนที่ไม่เคยมีจีนเลย แล้วก็โอ้โห fresh new money อ่ะเอ็มคิดว่าถ้าดูจาก valuation ก็ถือว่า ทยอยสะสมได้ แต่มันไม่ขึ้นเร็ว มันไม่ขึ้นเร็ว
ครับ
มันมันไม่ใช่ปีนี้นะคะ มันเป็น long term นะคะ กลยุทธ์ของ long term ก็คือซื้อในจุดที่ต่ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเอ็มก็คิดว่า fresh new money ซื้อได้ แต่กลยุทธ์ของคนที่มีจีนในพอร์ตอะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเอ็มคิดว่าเขาต้องค่อยๆ trim ออก เวลาที่ตลาดขึ้นมาก็อาจจะต้องผ่องออกไป เวลาตลาดขึ้นมาก็ต้องค่อยๆ ลดไป แล้วก็ย้ายเงินไปหา ไปหากองทุนหรือว่าประเทศอื่นๆที่ที่เติบโต ตอบคำถามคุณอาร์ตว่ากลยุทธ์ควรจะลงทุนยังไง เอ็มก็คิดว่าเอ็มสวมหมวกเป็นนักลงทุนทั่วไปที่ไม่ได้เก่งในแง่ stock picking ไม่ได้มีความรู้ไปทำ company visit เหมือนคุณอาร์ตที่ประเทศจีนนะคะเอ็มแบบเป็นตัวแทนนักลงทุน ทั่วไปของคนไทยเนี่ยเอ็มก็คิดว่ามันยากเกินไปสำหรับเอ็มที่จะไปแบบเลือกหุ้นรายตัวเอ็มต้องบินไปที่จีนไหมเอ็มต้องฝึกภาษาจีนไหมเอ็มต้องคุยกับบริษัทให้รู้ว่าบริษัทนั้นมีอยู่จริงใช่ไหมคะ
ครับ
วิธีของเอ็มก็คือว่าเอ็มจะแนะนำกองทุนที่ลงทุนใน A share
อืม
มากกว่า H share เพราะว่า A share เนี่ยเป็นกองทุนที่ลงทุนในจีนแผ่นดินใหญ่
เอเชียคือตลาดเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นเพื่อพวก mainland จริงๆครับ
เซี่ยงไฮ้เซินเจิ้น mainland จริงๆ H share คือฮ่องกงใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนี้เงินที่รัฐบาลเขากำลังอัดฉีดมาไม่ว่าจะเป็นที่เอ็มพูดถึงอะ robotic industrial อี วี battery
อืม
หรือว่า clean energy มันอยู่ที่ A share ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็สนับสนุนบริษัทจีนมันก็อยู่ใน
อืม
A share Semiconductor ใช่ไหมคะก็อยู่ใน A share เพราะ
เอสเอ็ม ไอ ซี
ใช่ก็อยู่ใน A share เพราะฉะนั้นเอ็มก็ ถ้าสมมติ fresh new money เอ็มอาจจะสนับสนุนให้ลงทุนใน A มากกว่า H share
นี่ผมก็เพิ่งทราบจากคุณเอมนะฮะว่ามีนักลงทุนที่ จำนวนมากที่อยู่ในหุ้นจีนมากเกินไป
มากเกินไป
ใช่ไหมฮะบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะหรือว่ามันไปอยู่ที่อเมริกามากกว่าจริงๆอยู่จีนมากกว่าด้วยซ้ำถ้าเกิน
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ควรลด
ควรลด
แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่มีเลย
ไม่มีเลยซื้อได้
ก็ควร ลงทุน
ใช่ซื้อได้แต่ long term อย่างที่เอ็มบอกว่ามันไม่ขึ้นเร็ว
แต่ลองเถอะ ต้องต้องรอ
ไม่ใช่ ต้องรอค่ะ
แล้วควรทยอยลงไหมฮะหรือว่า valuation ขนาดนี้จริงๆคุณสมมุติว่าอ่ะกันไว้สมมตินะฮะสมมติผมมีเงินร้อยบาทผมจะลง หุ้นจีน ยี่สิบ บาท ผมตัดสินใจแล้ว ผมควรลงทั้ง ยี่สิบ บาทเลยไหมหรือลงทีละ ห้าบาทเจ็ด
อืม
บาทเนี้ย
เอ็มรู้แล้วคำแนะนำที่ที่ง่ายสำหรับนักลงทุนเลยก็คือ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ที่มัน long term อะค่ะอันนี้เราสามารถทำ
อืมอืม
ดี ซี เอ ในหุ้นจีน
มันถูกบังคับ
ใช่ถูกบังคับแล้วก็ได้ภาษีใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ valuation ไม่แพง
อ่า
ค่ะ เอ็มเรียนรู้จากนักลงทุนอย่าง วี ไอ เก่งๆเนี่ยคือบางคนเขายังต้องซื้อ
ครับ
เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ
อืม
เขาก็บอกว่าเขาจะซื้อจีน
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเอ็มคิดว่าจีนนะ valuation เท่านี้ ดี ซี เอ ได้ค่ะแต่ว่าถ้าตลาดมันขึ้นมาเยอะเกินไปแล้ว
ครับ
เราก็ลดเงินลงมานิดนึง
แล้วอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคุณเอมบอกว่า เงินอัดฉีดหรือว่าการเข้าไปอุ้มไปพยุงไปกระตุ้นของรัฐบาลจีนมันจะไปที่ A share ด้วย
ค่ะ
ดังนั้นให้ความสนใจกับหุ้นที่มัน listed อยู่ในตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นมากกว่าฮ่องกง
เพราะว่ามันเป็นบริษัท homegrown ไงคุณอาร์ตมันเป็นบริษัทที่สัญชาติจีน
อืม
คนจีนที่เขาสร้างขึ้นมา เขาก็ encourage ให้ไป list อยู่ใน A share นะคะ แล้วก็แล้วก็พวกอุตสาหกรรมที่รัฐบาลจีนสนับสนุนก็อยู่ที่ A share มากกว่า H share ค่ะ H share ส่วนใหญ่จะเป็นแบงก์กับ real estate ซะส่วนมาก
อย่างนี้ถ้าผมเป็นพวก tech ผมชอบพวก Alibaba Tencent
ค่ะ
มันอยู่ H share อย่างนี้ผมลงได้ไหมครับ
จริงๆได้จริงๆอีกธีมหนึ่งที่ที่เราสนใจแล้วก็กองทุนก็ชอบก็คือ consumption แต่ว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้คุณอาใช่ป่ะ
อืม
คือเราต้องรอให้ผู้บริโภคเขาฟื้นจริงๆอ่ะแล้วก็ค่อยกลับเข้าไปลงทุนในเรื่องที่เกี่ยวกับ
ครับ อืม
consumption เทคโนโลยี
อันนั้นคือในแง่คนทั่วไปคุณเอมพูด in general นะคนที่มาเป็นลูกค้าคุณเอมหรือว่าคนที่เป็น
ค่ะ
mass อะนะครับแต่คราวนี้ แฟนรายการ The Art Perspective รวมถึงทางช่อง TraderKP เนี่ยก็มีหลายระดับนะครับคนที่เป็นนักลงทุนโปรขึ้นมาหน่อยก็มี
ใช่ ค่ะ
ที่เป็นนักลงทุนอาชีพก็มี ถ้าเป็นคนที่เขาพร้อมที่จะเลือกหุ้นเองอยู่แล้วนะเนี่ยมองว่า sector ไหน
อืม
ที่จะน่าสนใจในเวลานี้สำหรับตลาดหุ้นจีน
จริงๆเอ็มมีโอกาสได้คุยกับผู้จัดการกองทุนจีนบินชี่ค่ะ
อืม
ของ ยู บี เอส ใช่ไหมคะซึ่งแต่ก่อนก็เป็นผู้จัดการกองทุนที่ดังมากจนถึงตอนนี้นะคะซึ่ง
ครับ อืม
sector หรือว่าหมายความว่า industry ที่บินชีสนใจเนี่ยจริงๆเอ็มคิดว่าควรที่จะแบ่งเป็นสองอย่างคุณอาร์ตก็คือเพราะว่าตอนนี้ เศรษฐกิจจีนยังไม่ได้กลับมา บินชีเขาก็เลยพยายามไปหาหุ้นที่ค่อนข้างที่จะ defensive
อืม
อย่างเช่นหุ้นในพวกแบบบริษัทยาหรือประกัน มันคือ steady income
อืม
นะคะ อันนี้คือ defensive พวก industry defensive
ครับ
อีกทางหนึ่งเขามองว่าเออถ้าจีนเกิดมีการกระตุ้นหรือว่าเมื่อไหร่ที่ consumption กลับมาเนี่ย มันก็มีโอกาสที่หุ้นพวกเป็น consumer หุ้นพวกเหล้าที่เราเคยชอบกันใช่ไหมคะหรือว่าเหมาถ่ายหรือว่าโรงเรียนก็อาจจะกลับมาก็ได้
ครับเหมาไถ อ่า
แต่ว่าบินชีก็ยอมรับว่ามันยังไม่ใช่เวลานะตอนนี้ที่จะเห็นหุ้นจีนแรลลี่ได้แรงๆ
อืม
โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีของการเลือกตั้งคุณอาร์ตแล้วเราก็ได้เห็นแล้วว่าอเมริกา number one เขายังอยากที่จะเป็น number one แล้วเขาสูญเสียการเป็น number one ไม่ได้ใช่ไหมเราเห็นข่าวว่า
ครับ
มีสสของฝั่ง Republican Republican ก็ออกมาบอกว่าไม่ให้คนอเมริกาซื้อ Index จีน หรือว่า
อืม
จะคิดภาษีสำหรับ การ capital gain ด้วยนะคะก็
Capital Gains ด้วยอืม
ความเสี่ยงของเศรษฐกิจจีนยังมีอยู่ แต่เอ็มอะลองมองยาวๆ แล้วเอ็มก็คิดว่า valuation นะจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ที่ต่ำมากแล้ว เวลาที่เราซื้ออะเราต้องเข้าใจว่ามันจะไม่ขึ้นเร็ว แต่เราซื้อ long term เราคิดว่าด้วยกระสุนที่จีนมีอยู่ ด้วยความพยายามภายในประเทศที่เขาก็ไม่ได้เป็นประเทศที่ไม่เจริญเติบโตเลยนะ เอ็มคิดว่าเขามีของอยู่เยอะ ประชากรมีคุณภาพการศึกษาดี เอ ไอ เทคโนโลยี นวัตกรรม อาร์ แอนด์ ดี ที่เขายังทำอยู่อะเอ็มว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ หมายความว่าวันที่เขากลับมาแข็งแรง เขาอาจจะแข็งแรงมากกว่า สิบ ปีที่แล้วที่เขาเคยเป็นอยู่ก็ได้นะคะ ด้วย new model ต่างๆ
ผมทวนอีกทีเผื่อคนที่ฟังไม่ทันนะฮะ เนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนสูง ให้ซื้อหุ้นที่อาจจะเป็นลักษณะ defensive ก็คือเงินสดดีนะฮะยังไงคนก็ต้องใช้เช่นประกัน
ค่ะ ประกัน
ยาใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นพวกที่มันต้องพึ่งพา
ค่ะ ค่ะ
consumption เนี่ยอาจจะต้องรออีกพักใหญ่แต่มองอีกแง่นึงมันก็เป็นโอกาสดีหรือเปล่าฮะเพราะว่ามันก็อย่าง
ใช่
Tencent พี อี ไม่ถึงสิบเท่าเนี่ย
ใช่
นะผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับไม่เห็นมานานแล้วก็เป็นโอกาสที่จะเข้าไปซื้อได้เหมือนกันไหมฮะ
ใช่ ใช่ ก็เป็นโอกาสแต่ว่าไม่ขึ้นเร็ว
ซื้อแล้วต้องรอใช่ไหมฮะอืม
รอ ใช่ ค่ะ แต่เราก็ไม่ market timing ยากคุณอาร์ตเป็นสิ่งที่เอ็มเคยลอง
อืม
track แล้วมันก็หมายความว่าลอง track สิ่งที่ analyst ทั่วทั่วโลก strategist ทั่วโลก call เนี่ยมันมีโอกาสที่จะผิดเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอก แต่ว่าสิ่งที่เรารู้คือ valuation ใช่ป่ะคะ
ครับ
หลักการของ วี ไอ
อืม
เออ price is what you pay value is what you get แต่ไม่รู้หรอกมันจะขึ้นเมื่อไหร่ เอ็มว่าคนนักลงทุนก็ไม่รู้
อืม
แต่ว่าเรารู้มูลค่าของมัน
เมื่อกี้คุณเอมพูดบอกว่าเอ่อ เราต้อง ใช้มุมมองเสมือนว่าเรานั่งอยู่ที่นิวยอร์ก หรือนั่งอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเมืองไทยแล้วก็มอง
อืม ใช่
ภาพกว้างใช่ไหมครับฟังดูเหมือนคุณเอมก็ไม่ได้โปรหุ้นจีนเพียงอย่างเดียวนะสมมติผมเป็นคนคนหนึ่งที่มีกระตังแล้วผมเดินเข้าไปในออฟฟิศคุณเอมนะฮะแล้วมีโอกาสได้พบซึ่งคงยากอะแต่ว่าสมมติมีโอกาสได้พบแล้วก็นั่งคุยกันเนี่ย เนี่ยผมมีเงินอยู่เท่านี้ร้อยบาทนะฮะผมจะไปลงทุนที่ไหนในโลกดี
ค่ะ
นะถ้าฟังจากที่คุณเอมเล่ามาตลอดคำตอบก็คงไม่ใช่จีนอย่างเดียว
อืม ใช่
งั้นมันควรจะไปที่ไหนอีกครับ
ใช่ คุณอาร์ตเอ็มบอกได้เลยว่า คือเอ็มอะไปดูพอร์ตของนักลงทุนไทยโดยเฉลี่ย
ครับ
เอ็มดู fund flow ว่านักลงทุนไทยชอบซื้ออะไรใช่ไหมคะ
อืม
ก็ปรากฏว่านักลงทุนนักลงทุนไทยก็ไม่ได้กระจายความเสี่ยง ไม่ได้ diversify
อืม
เอ็มเป็นตัวแทนของนักลงทุนโดยเฉลี่ยนะ mass แล้วเอ็มก็เชื่อในการกระจายความเสี่ยง เพราะเรารู้ว่า เรามีโอกาสทำ market timing ผิด
ครับ
เราอาจจะถูกในบางครั้ง แต่เราก็จะมีผิดด้วยใช่ไหมคะ เราอาจจะวิเคราะห์ผิดนะคะ เราอาจจะมองเนี่ยภาพอเมริกาสดใสภาพจีนไม่ดี แต่เราก็ต้องมีโอกาสที่จะผิด เพราะฉะนั้นต้องมีการป้องกันความเสี่ยง และต้องมีการทำ hedging เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่ K Asset คุณอาจจะทราบเรา co แล้วก็ทำ partner strategic partner กับ เจ พี Morgan
อืม
สิ่งที่เขาสอนเราแล้วก็เอ็มพยายามจะเอามาสื่อกับนักลงทุนไทยตลอดก็คือการจัดพอร์ตที่กระจายความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ ฟังอันนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่เบื่อ แต่ว่าพอเรามองย้อนกลับไปอ่ะคุณอาร์ตคือนักลงทุนอ่ะจะมองว่าเราอ่ะเก่งกว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้เสมอใช่ป่ะคะ อันนี้เอ็มไม่นับกับเอ็มไม่นับกับเซียนเหมือนคุณอาร์ตหลาย ๆ ท่านนะคะแต่ว่า
โอ้ไม่ได้เป็นธรรมชาติของมนุษย์เนาะ
เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะ แล้วก็เอ็มเป็นตัวแทนของนักลงทุนโดยเฉลี่ยเนี่ย ก็คือเราไปทำสถิติมานะคะ average investor เนี่ยถึงแม้ว่าจะพยายามทำ market timing เนี่ย แต่โอกาสที่ผิดก็มีนะคะ สมมติทำ market timing พยายามจับจังหวะตลาดเนี่ย คุณอาต้องทำให้ถูกทั้งสองรอบนะ ก็คือรอบซื้อคุณอาก็ต้องถูก รอบขายคุณอาก็ต้องถูกใช่ไหมคะซื้อถูกไปขายตอนถูกกว่าอย่างเงี้ยไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นมันยากนะคะในการที่จะต้องซื้อต้องถูก ขายก็ต้องทำให้ถูกจังหวะนะคะ อันที่สองเนี่ย asset class ก็ต้องถูกใช่ไหมคะ และเอ็มมองว่าทุกวันนี้คุณอาคิดดูสิว่าเอ็มพยายามถามว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ย where are we in the cycle เราอยู่วัฏจักรส่วนไหนของเศรษฐกิจ ตอนแรกบอกว่ามี recession ตอนนี้ไม่มี recession แล้ว ตอนนี้เป็น early cycle ไหม หรือว่าตอนนี้เป็น late cycle ไม่มีใคร strategist คนไหนตอบให้เอ็มได้ คือแต่ก่อนเนี่ย FED เนี่ยกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ยค่ะ ใช้เวลามากกว่า ห้า ปีนะคะแต่เนี้ยขึ้นแล้วลดดอกเบี้ยตั้งแต่แบบปี
ครับ
สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ แล้วตอนนี้ก็คือมาลดดอกเบี้ยแล้ว คือ cycle ของเศรษฐกิจอ่ะมันปรับตามวัฏจักรของการขึ้นลงดอกเบี้ยของ FED แล้วมันปรับเร็วมากจนเราทำ market timing ไม่ถูก
ครับ
เอ็มไม่รู้ว่าตอนนี้วัฏจักรเศรษฐกิจมันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นคำถามของคุณไนท์ก็คือว่า เอ๊ะแล้วเราต้องทำยังไง เราต้องจัดพอร์ต เราต้อง diversify ในพอร์ตเราอ่ะต้องมีทั้งหุ้น มีทั้งพันธบัตร ตอนนี้โอกาสที่จะซื้อพันธบัตรดีที่สุดในรอบ สิบ ปีใช่ไหมคะ เพราะว่าได้ยิวที่สูงนะคะ แล้วก็เราก็ต้องกระจายความเสี่ยงไปที่ทองด้วย ไปที่น้ำมันด้วย พยายามจัด พอร์ตให้มัน diversify มากที่สุด ในส่วนของหุ้นสมมตินะนักลงทุนเฉลี่ยเนี่ยก็คือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยก็ไม่ควรจะมีจีนอย่างเดียว ควรจะมีประเทศที่ earning growth สูงๆเออ
อันนี้เราพูดข้ามเรื่องหุ้นมาแล้วนะคือคุณเอมกำลังพูดถึงจัดพอร์ตแบบเรดาริโอเลยล่ะ
ใช
แบบป๋าเลยคือ
่
มันไม่ควรจะมีแค่หุ้นอย่างเดียวด้วยซ้ำ
ใช
นะฮะหุ้นไม่ควรเกินกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ
่ ถ้าสมมตินักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางก็คือหกสิบ
โอเคหกสิบนะ
แล้วค่ะหกสิบหุ้นสี่หุ้นหกสิบพันธบัตรสี่สิบ
หุ้นยังเป็น majority ของพอร์ตที่แนะนำอยู่เสมอเพราะว่ามันเป็น
ใช่
สิ่งที่จะให้ผลตอบแทนดีที่สุดในระยะยาวถูกไหมฮะครับ
ใช่ใช่ค่ะแล้วในส่วนของหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ควรที่จะ diversify ไปทั้งอเมริกา
อืม
ใช่ไหมคะเพราะว่านั่นที่ที่นั่นคือที่ที่ where the earning growth is ก็คือการเติบโตแล้วก็บริษัทมี อาร์ โอ อี ที่สูงมีความสามารถในการ
ยังไงก็แข็งแกร่งที่สุดเศรษฐกิจ
แข็งแกร่งใช่
เบอร์หนึ่งของโลกนะฮะหนึ่งอเมริกาเอาสอง
ค่ะ สองคือจริงๆอันดับหนึ่งของอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยคือที่อเมริกานะคะแต่อันดับสอง
ครับ
amazingly มันคือที่อินเดีย
โอ้
ใช่ค่ะ อาร์ โอ บริษัทความสามารถในการทำกำไรของบริษัทที่อินเดียสูงมากถ้าเราดูจาก อาร์ โอ อี แต่ว่าด้วยความที่ valuation มันแพงค่ะมันสูงจริงๆ
ครับ ตอนนี้นะณณที่เราคุยกันเดือนมีนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เรา ณตอนนี้ ใช่ ใช่ค่ะ valuation สูงเพราะฉะนั้นเรา allocate เงินไปที่อินเดียมากไม่ได้แล้วอินเดียยังเป็น
อืม
emerging market ความเสี่ยงสูงมากเขา growth สูงก็จริงภาพแบบ
ครับ
rosy มากแต่ความเสี่ยงก็สูงมากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราต้องจำกัดน้ำหนักไม่ให้อินเดียเนี่ยเกินประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะและนอกจากนี้ยุโรปก็ถือว่า valuation ยังไม่แพงสามารถซื้อได้ญี่ปุ่นค่อนข้างแพงแล้วแล้วก็ค่อยๆลดสัดส่วนลงมา คิดแบบนี้ค่ะคุณอาร์ตไม่ได้คิดแค่ไทยจีนไทยจีนอย่างเงี้ยแต่ว่ามองเป็น มองเป็น global perspective
คืออเมริกาเป็นหลัก
อืม
ที่เหลือก็ปนๆกัน
ใช่ค่ะ
จริงๆมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากบอกคุณเอมคือตอนที่เรารู้จักกันทางเสียงทาง Clubhouse เนี่ยนะฮะจริงๆก็รู้จักหน้าด้วยนะแต่ไม่เคยเจอตัวจริงกันเนี่ยที่เราคุย
ค่ะ
Clubhouse กันเมื่อปีประมาณ
ค่ะ
สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะคุณเอมก็พูดถึงหุ้นอินเดีย
ค่ะ
หลายครั้งนะฮะแล้วก็พูดกันว่าเออตอนนั้นมันไม่แพงเลยเป็น
ค่ะ
valuation ที่ดีมาก
ค่ะ
นะครับแล้วคนที่ฟังเราวันนั้นนะหลายคนซื้อไปไม่ต่ำกว่า สามสี่ คนนะซื้อไปเยอะทุกวันนี้กำไรอื้อซ่าเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่นั่นคือวันนั้น
วันนั้น
เมื่อสามสี่ ปีก่อนถูกไหมฮะแต่วันนี้คุณเอมกำลังบอกว่า
ค่ะ
valuation มันไม่เหมือนเดิมแล้วมันมันสูงขึ้นมาเยอะมากณจุดนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่เหมือนเดิม ใช่ ใช่ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่ entry point ที่ดีสำหรับหุ้นอินเดีย
ใช่
ญี่ปุ่นก็เช่นกันคุณเอมก็พูดอยู่บ่อยๆเมื่อเมื่อประมาณสองปีที่แล้วมันก็ขึ้นมาเยอะแต่
ค่ะ
คุณเอมยังพูดเลยผมจำได้ผมน่าจะฟังทาง Facebook หรือ Clubhouse เนี่ยว่าโอ้โหหุ้นญี่ปุ่นมันดีมากแต่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
สองปีจากจุดนั้นที่มันขึ้นมาเยอะมันก็ยังขึ้นอยู่
ใช่
มันยังไงดีฮะกับหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยคือคือ lost decade ตอนนี้มันเอาคืนมาหมดแล้วเราเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ฮะ
ใช่ หุ้นญี่ปุ่นเนี่ยถ้าดูจาก valuation นะคะถือว่าขึ้นมาพอสมควรเพราะว่าเราไปติดกับว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะ valuation มันไม่เคยสูงได้ขนาดนี้เลย
อืม คือเขากลัวไปแล้วอ่ะคนมันกลัวหุ้นญี่ปุ่นไปแล้วอ่ะอืม
ใช่ ใช่คือนักลงทุนเนี่ยพยายามใช้ perspective ใหม่ว่าถ้า ถ้าญี่ปุ่นไม่ได้ติดกับดักเงินเฟ้อต่ำแล้ว
ครับ
ถ้าญี่ปุ่นไม่ใช่ low growth แล้ว
ถ้าไม่ใช่ดอกเบี้ยศูนย์อีกแล้วดอกเบี้ยติดลบอีกแล้ว
ใช่ ใช่ ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยสามารถเพิ่มค่าจ้างได้
ครับ
ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยสามารถเพิ่มราคาสินค้าได้ เพราะตอนนี้ค่าจ้างมันเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
บริษัทญี่ปุ่นจะสามารถมีการทำกำไรที่ดีขึ้นหรือเปล่า และสุดท้ายเนี่ยที่ TOPIX ค่ะตลาดหลักทรัพย์ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาพยายามที่จะปฏิรูปบริษัทภายในญี่ปุ่นใช่ไหมคะทำยังไงให้คุณเพิ่ม อาร์ โอ อี ไม่เอาอีกแล้วบริษัทที่ valuation ต่ำๆ ไปดูมาเลยว่าบริษัทที่ price to book ต่ำๆเนี่ยคุณจะทำยังไงให้ price to book สูงขึ้นได้ทำยังไงให้ทำกำไรสูงขึ้นได้ ปรับปรุงพวก corporate governance ยังไง จ่าย dividend เพิ่มขึ้นไหมทำ share buyback หรือเปล่านะคะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ตลาดหลักทรัพย์ญี่ปุ่นเขาพยายามเพิ่มคุณภาพของบริษัทจดทะเบียนภายในตลาดญี่ปุ่น เพราะฉะนั้น นักลงทุนต่างชาติเนี่ยที่ผ่านมาเป็นต่างชาติที่ซื้อเยอะนะคะ คนญี่ปุ่นยังไม่ค่อย buy นะ ต่างชาติเนี่ยเขาก็มองว่า โอ้ ถ้าตลาดหลักทรัพย์มีการปฏิรูปอย่างนี้ บริษัทญี่ปุ่นก็น่าจะมีโอกาสทำกำไรได้สูงขึ้น อาร์ โอ อี สูงขึ้น ราคาหุ้นก็ต้องแพงขึ้น
ครับ
valuation ที่นักลงทุนให้ก็ต้องสูงขึ้น อันนี้คือ story ของตลาดหุ้นญี่ปุ่นทีนี้มันจะเป็นไปได้ขนาดนั้นหรือเปล่า
อืม
เป็นไปได้ justify valuation ที่มันขึ้นมาหรือเปล่า เอ็มคิดว่าต้องรอดู
ครับ
เรายังไม่เห็น เรายังไม่เห็นเป็นรูปธรรม
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะตอนนี้เอ็มคิดว่ามันอาจจะเป็นจุดที่ไม่ไม่ค่อยน่าซื้อเพราะแพงแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณอาร์ตมันก็เหมือนอินเดียของดีอ่ะเราเห็น wound shelf ละเราก็มันก็มีคนจ้องอยู่เยอะ มีคนจ้องอยู่เยอะ อินเดียก็มีแต่คนรอใช่ไหมคะ
ครับ
รอให้มี correction เราก็เห็นแล้วว่าสินค้ามันดี เราแค่รอเวลา
อืม
ถ้ามันไม่ลงมาก็ไม่เป็นไร ก็เหมือนวอร์เรนบัฟเฟตที่ปีหนึ่งซื้อหุ้นกี่ครั้งคะสองสองครั้งสามครั้งใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เราก็รอ patient
แต่ของแบบนี้จริงๆการ predict the market น่ะหรือ time the market มันก็เป็นเรื่องที่ Warren Buffett ก็ไม่เคยแนะนำนะครับ
ใช่
เอ่ออย่างใครจะไปรู้ที่ผมบอกเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเราคุยกันเรื่องหุ้นอินเดียก็เราก็รู้ว่าตอนนั้นถูกนะฮะแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่
ยิ่งหุ้นญี่ปุ่นนี่ยิ่งไม่คิดใหญ่เลยนะครับเพราะเป็นหุ้นที่ไม่วิ่งมาหลายสิบปีถึงวันนี้มันมาอยู่จุดนี้นะฮะตอนนั้นถ้าถามเนี่ยก็น่าจะซื้อหุ้นจีนมากกว่านะครับเพราะมันถูกมากแต่ทุกวันนี้ก็ยังถูกอยู่ดังนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดถูกไหมฮะการ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ถูกอยู่ ใช่
predict ตลาดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ควรให้ความสนใจก็คือเรื่องของพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะฮะรวมถึงพื้นฐานของกิจการเป็นรายตัว
ใช่ แล้วก็การ predict เหมือนที่คุณอาร์ตว่าเลยการ predict ตลาดเนี่ยทำได้ยากเอ็มก็ถึงเน้นการจัดพอร์ตแล้วก็ diversify แล้วอาจจะมีญี่ปุ่นบ้างแต่เราไม่ต้องมีเยอะเพราะเรารู้ว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วแต่เรามีไว้ติดพอร์ตเพื่อที่ว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะมีโอกาสที่มันอาจจะแพงแล้วแพงอีกใช่ไหมคะหรือว่ามีวันที่ตลาดญี่ปุ่นปรับตัวลงไปแล้วก็เข้าไปซื้อเพิ่มเพิ่มน้ำหนัก
ครับ อืม อืม อืม
อันนี้ก็คือการจัดสรรทำ asset allocation